อ่ะพี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดโดมแล้วนะครับผม วันนี้เราก็ ของมาแจกนะครับวันนี้
โอ้ สุดยอด
ทำพะแนงให้กินวันนี้
ฝีมือคุณแม่ครัวใหม่ใช่ไหม
แน่นอน
แน่นอน
สุดยอดนะครับพี่น้องครับ มาขนเอามาขนเอานี่ครับ ของแจกวันนี้ แล้วก็มีเหมานู่นนี่นั่นไว้ ไว้อีกนะครับ มาลุกลูกมาลุกเร็วเร็วเร็ว ยกไปเลย ยกไปให้พี่กุ้งจัดการเลย โอ้สองลังไปเลย
อันนี้ อันนี้มันมุมนี้
อืม เนี่ย วางไว้เลยสิบลัง
ไอ้ล้างผักล้างผักล้าง ผักล้างแม่ลงไว้ใต้ไหม
ยกไปเลย มื้อแลงจั่งแจก จักหน่อยจั่งแจก แช่เย็นก่อน
ต่อทีละสองอันหน่อย
อ่ะหนู
คุณพ่อสวัสดีค่ะ Happy Birthday ขอให้คุณพ่อมีความสุข
หวัดดีจ้า ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
สุขภาพแข็งแรงเงินไหลกองทองไหลมานะคะ
มาซอยบอกค่ะ ค่ะ แม่จะมาโยก
สาธุสาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าว สอเลาไปไสล่ะ
เอาเข้าห้องก็เด้อ
แล้วอยู่ลงชุด
อ๋อจ้ะ
เอาเข้าห้องก็ได้อจ้า
จ้า โอ้ อา พี่น้องครับ ฮะ จักแหล้วอยู่ไส สุดยอดนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยว น้ำแข็ง
ขาดอยู่สามพันสามพันสามเด้อ
ค่าหยัง
หกหมื่น
เออ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราก็แจกครับ โอ้ โอ้ ซอยปันสุข ซอยปันสุขเราเริ่มแล้ว ซอยปันสุขเราเริ่มแล้ว
ซอยปันสุกก็เริ่มแล้ว
เอาไหนล่ะนั่งอยู่ไส
ไป
ซ้อ
เอาคือว่าอยู่ขั้วอยู่ใส่
จัก
เราอยู่เฮือนนึกว่าสุเจ้าอยู่ครัวเราอ่ะนั่น
กะสิอยู่เฮือ
เอาติ
อยู่ในห้อง
ปั่นจักรยานเราขี่จักรยานไปทาง
Happy birthday
เราไปพู้น
บ่ เอาติดไปสันเฮาไปหาแล้ว
ไป ไปเบิ่งเลาบ่
ของเก่าอีกแล้วไปได้ทุกคนบอกไปเด้อ
เออพากันหนีไปหาเล่นเอา
บ่ไป ไปจะไปกับไปแล้วบ่ไปบ่ไปบ่ไป
กันนี้
บ่ไปไปเลย
เอาไม่นั่งนี่แม่
โอ้ยไฟไฟ
บ่
มานับกันแหมพนันใจมันผู้ใดเกเร
ไป มาสองคนแล้วว่ะ
บ่บ่อั่นเลาเลาให้ไปเบิ่งหยัง
ซุ่มใดหนียาก
พู้น โอ้ บรรยากาศดี เลาบ่อยู่ดอก ฝนตกแล้ว ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับ ตอนนี้จักโมงล่ะ โอ้ เที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งแล้ว หวัดดีจ้า ส้มตำแล้วครับ
Happy birthday คุณพ่อด้วยนะครับ
จ้า ขอบคุณครับ
เจ้าขวบกับแปดสิบสี่โอ้ยสี่สิบแปดขวบ
โอ๊ย ยี่สิบแปด
เธอเอิ้นคุณ
ยี่สิบแปด
เธอเอิ้นคุณพ่อไปตามเพิ่นบ่เลี้ยงเธอ
<laughs>
อ่ะว่าพี่อ่ะภาษาเหนือน่ะพ่อเลี้ยงคืออะไร
เออ
คนรวยเด๋
โอ้ย
อืม เอาละเออคุณพ่อ
อ้อ ฝนตกแล้วพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้ว
ไม่ใช่ครับ
นี่ก็ของเราที่เราจะซื้อมาทำนะครับ ทำพะแนงกินแบบยั่วๆไปเลย
ก็ขอบคุณหมูจากคุณพ่อนะครับ
จ้า
หมูมาแต่ใส่แม่คาราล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 า
แมคโครหมูแบบยั่วๆไปเลย
ยั่วๆไปเลยวันนี้จะทำผักแหน่
พะแนง พะแนงสอง
บายแม่ครัวคนใหม่
พะแนงสองหม้อใหญ่
พี่แม่ซื้ออย่างก่อ
แม่เอม น้องเอม น้องเอม
แม่เอ็มอารัสลาเหรอ
น้องเอมนะครับ ซอยปันสุขของเราก็กำลังเริ่มนะครับ
โอ้ย อุ้ยตายแล้ว อุตส่าห์ไปแทรกมาถอดผ้าถอดถอดอะไรตรงนี้
เห็นหน้าฉันไว้ด้วยแต่หลังจากที่เก๊เธอก็เป็นฉันแล้ว
เออเพราะว่า
ทำไม ทำไมสิ
มันสิบอกว่าอยู่กับผัวอยู่สองคน
โอ้เลิศ ประกาศตะกล้องเลยค่ะ
ก็เป็นยังฉันแสดงเองของไทยได้
อาศัยว่าอีพ่อซื้ออันนั้นสรุปซื้อไปแบบ
อะไร
โออิซี่อ่ะบอก
นู่นอยู่นู่นสิบลัง
ซื้อโออิซี่ ก็จะได้บ่หยาดกันเนาะคนละขวดกันมาแล้วจบ
แม่น จบข่าว จบเกมกันไปเลย
นี่เด้ปากแดงนี่เด้ผู้ใดบ่อิ่มก็มาเอาอันนี้
เออ
อันเดี๋ยวจะมาสองขวด
ถ้า
แล้วถ้าอะไรเฮ็ดคลิปอยู่เด้
แม่หนุ่ยตื่น บ่ทันตื่นบ่
เอ้ามันยังไม่ได้หั่นเหรอ
มันเป็นชิ้นก็มี เป็นหั่นก็มี
สังเกตว่าคุณพ่อจะชอบกินพะแนงแน่ๆ
ไม่ ไม่กิน แต่มัน มันอร่อยไง มันจะได้กินหมูเยอะเยอะ
แล้วมีน้ำปลาพริกนะพ่อเอ้ย
อ้าว ก็ทำกินเองเหรอเนาะ พริกน้ำปลา พริก เขาก็เอามาให้ถุงหนึ่งเมื่อวาน
ตอนเราเรียนอ่ะหนูชอบไปกินแล้วพะแนงเนื้อนะอร่อย
อืม บางคนเขาไม่กินเนื้อ อันนี้เราบ่ต้องหั่น เออ อันนั้นเราหั่นอยู่นั่น
โอ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องหั่น
อืม
ยาวโพด
อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ